อันนี้ก็สวนผักแรงงานไทยครับของม่อนจึก ครับปลูกกินเองพี่น้องเอ้ยผักอีตูก็งามอีหลีสิ
กำลังงามฮอด
กำลังงามพี่น้องผักอีตู หรือแมงลัก ผักสลัดครับปลูกกินเอง ผักซี่
น้ำบอกน้ำมัน
ผักซี่ก็แก่พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำท่วมเป๊ะเป็ดอยู่
ปิดน้ำแล้วนะ
เบิ่งผักคะน้าครับคะน้าคะน้า
ใบขนาด
เพิ่นสิไปผัดสู่ลูกพี่ขุน
ไปใส่ต้มต้มก๋วยเตี๋ยว
บ่
เอานี่ไว้เอานี่ไว้ถ้าพัด
อืม
ไว้ถ้าพัดอืมสามเงานี่ก็พะแห้งแล้วนะ
ครับ
ตำนินตำนินก็เกิด
ผักตำลึงพุ่นครับ
ตำรึง
นี่สุอย่างชีแนว
ผักปังกำลังแตก
มันนี่เฮิมน้ำโพด
มาขอปิดน้ำ
อืม
มือเป็นมืออยู่ <laughs> มือใดมือใดสร้างเมาก็
ปิดไว้เป็นอาทิตย์มันก็บ่ตายเด้อแต่นี่ผักนี้มันเหลืองหมดอ่ะผักชีนี่เนาะ
ที่ กาดกินเลยจ้ะ ที่ในตู้กับพะแห้งนะพี่น้องเพิ่นเอามา
พี่น้องเอามาให้เนาะ
บ่ทัน
เอ้ยพี่น้อง จึก